สวัสดีครับผมเรามาต่อคลิป SQL Statement กันนะครับ ซึ่ง SQL มันคือ Structure Query Language ครับ หรือภาษาที่ใช้ในการจัดการฐานข้อมูลครับ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มลบแก้ไข หรือว่าเรียกดูข้อมูลต่างๆนะครับผมเราจะต้องมีการเขียนโปรแกรมหรือว่า coding นะครับ เพื่อเรียกข้อมูลออกมานะครับ อาจจะเป็นการเรียกข้อมูล การแก้ไขข้อมูล การลบข้อมูล หรือว่าเป็นการเพิ่มข้อมูลนะครับผมเราก็จะใช้ภาษา SQL เข้ามาช่วยในการจัดการฐานข้อมูลของเรานะครับผมโอเคครับ เรามาค่อยๆเรียนรู้นะครับไปกับผมครับ มันจะมีตั้งแต่คลิปแบบเวิร์กช็อปง่ายๆครับ ไปจนถึงระดับยากนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ กด Subscribe ที่ Channel ให้ด้วยนะครับมาเริ่มเวิร์กช็อปแรกนะครับของการทำนะภาษา SQL นะครับผมเวิร์กช็อปแรกครับเวิร์กช็อป SQL ก็คือ SQL select ซึ่งการ select ครับก็คือการเรียกดูข้อมูลนั่นเองนะครับผมจะมีหัวข้อย่อย 2 อันครับ ก็จะมีเรียกดูข้อมูลทุกคอลัมน์ครับนะครับ ก็จะมีเรียกดูข้อมูลทุกคอลัมน์ แล้วก็เรียกดูข้อมูลแค่บางคอลัมน์เท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะมีข้อมูลตัวอย่างไว้ให้ครับนี่ครับเข้ามาที่ลิงก์นี้เลยครับ นี่ครับลิงก์นี้นะครับ นี่ครับซูมให้ดูครับลิงก์นี้ครับ หรือว่าเข้ามาที่เว็บไซต์ devbanban.com ครับ นี่นะครับเว็บไซต์ devbanban.com แล้วก็คลิกที่เมนู SQL ครับ นี่ครับแล้วก็หัวข้อสอน SQL ฟรี คลิกเข้าไปครับผมมีฐานข้อมูลตัวอย่างให้ครับ มีตารางตัวอย่างให้นะครับผมก่อนอื่นครับก่อนที่จะเข้าไปเพิ่มตารางตัวนี้ครับ อย่าลืม start Apache แล้วก็ mysql ขึ้นมานะครับ ในโปรแกรม xampp ของเรานะครับ สองอันนี้ให้ขึ้นแบบนี้ครับ ไม่มีสีแดงไม่มี error ไม่มี shutdown เกิดขึ้นนะครับ ก็ใช้งานได้ และก็จากนั้นครับ เราก็พิมพ์ 127.0.0.1 แล้วก็ enter ทีหนึ่งมันก็จะวิ่งมาที่หน้า dashboard แบบนี้ หรือพิมพ์ localhost ครับ พิมพ์ localhost ขอเปลี่ยนภาษาแป๊บนึงlocalhost นะครับ แล้วก็ enter ครับ นี่ครับ มันก็จะวิ่งมาที่หน้า dashboard เช่นเดียวกัน นี่ครับ localhost โอเคนะครับ จากนั้นครับเราก็ไปที่ phpMyAdmin ซึ่งเป็นเมนูอยู่ทางด้านขวาครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับมาที่หน้าบริหารจัดการฐานข้อมูลนะครับก่อนอื่นครับผมจะพาสร้าง Database ขึ้นมาก่อน 1 ก้อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอา โค้ดตัวนี้ครับไปสร้างตารางแล้วก็มีข้อมูลตัวอย่างให้ด้วยนะครับกลับมาที่ localhost ของเราหรือว่า phpMyAdmin นะครับ ให้เราคลิก new ขึ้นมาก่อนครับ จะพาสร้าง database ก้อนใหม่ คลิก new ครับ เจอหน้านี้ครับ create database ครับ ตั้งชื่อว่า workshop underscore sql นะครับ workshop underscore sql ต้องดูนะครับว่าถ้าเครื่องใครมีแล้วนะครับ ก็อาจจะตั้งเป็นชื่ออื่นอาจจะเป็น workshop sql 2นะของผมเป็น workshop underscore sql และเปลี่ยนตรงนี้ครับเป็น UTF-8 General CI ตัวนี้ครับให้ทำงานกับภาษาไทยได้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่เป็นภาษาต่างดาวนะครับเลือกใหม่แล้วก็คลิก create นะครับ พอเราคลิก create มาแล้วนะครับ เราจะมี database ของเรานะครับ มาอยู่ตรงนี้แล้วครับที่มันเห็นเยอะๆแบบนี้ครับ เป็นเพราะว่า ผมมี database ที่ชื่อคำว่า workshop นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการจัดกลุ่มให้ จัดกลุ่มหรือว่ากรุ๊ปข้อมูลให้เห็นไหมครับ คำว่า workshop จะเป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้ ถ้าเราคลิกกระจายออกมา ก็จะเจอ database นะครับ หรือว่าฐานข้อมูลที่เรามีการตั้งข้อความตั้งชื่อว่า workshop underscore นะครับของเราคือ workshop underscore sql นะครับ ตารางยังไม่มีนะครับ จากนั้นครับมาที่ลิงก์นี้ครับ มาที่ลิงก์นี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปให้ด้วยนะ เห็นไหมครับ tbl underscore employee ครับตารางที่ใช้ในการเก็บข้อมูลบุคลากรครับ ให้เรา ไฮไลท์ทั้งหมดครับ นี่ครับไฮไลท์ทั้งหมดหรือว่าคลุมดำนี่แหละครับ จากนั้นก็ Ctrl C ครับ นะครับ Ctrl C หรือว่า Copy มาครับ และมาที่ Database ของเราครับ ไปที่เมนู SQL ซึ่งเมนู SQL อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็วางครับ วางนะครับ ให้ได้โค้ด clean clean แบบนี้นะครับ จากนั้น go ครับ นะครับ go มาครับมีการ เพิ่มตารางเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการเพิ่มข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับผม นี่ครับ จากนั้นครับเราคลิกที่ชื่อตารางที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเรา เห็นไหมครับ เข้ามาแล้วครับ ตาราง tbl_employee อยู่ใน database ที่ชื่อว่า workshop_sql นะครับผม คลิกดูครับที่ชื่อตาราง พอเราคลิกที่ชื่อตารางเสร็จปั๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันจะแสดงข้อมูลที่มีอยู่ในตารางให้เลยนะครับผมก่อนอื่นครับ ก่อนจะไป query ครับ ผมทบทวนเรื่อง คอลัมน์ให้อีกนิดหนึ่งว่าแต่ละคอลัมน์มีความหมายว่าอะไรนะครับ แต่ละคอลัมน์มีความหมายว่าอะไรนะครับอ่ะคอลัมน์แรกครับเป็น no ครับตั้งชื่อว่า no เป็น type int ครับ แล้วก็เป็น auto increment แล้วก็เป็น primary key เห็นไหมครับ มีรูปกุญแจสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ พูดง่ายก็คือเป็นลำดับครับ auto increment ก็คือมีการเพิ่มลำดับให้อัตโนมัติ เราไม่ต้องไปพิมพ์ 1 2 3 ให้เขา แล้วก็ที่เป็นรูปกุญแจคือเป็น primary key นะครับ ห้ามมีลำดับซ้ำกันนะครับ ต่อมาครับ first name ครับคำนำหน้าชื่อเป็นวาชา100 name ครับ ชื่อครับ เป็นวาชา100เช่นเดียวกัน last name คือนามสกุลเป็นวาชา100นะครับผม phone เบอร์โทรครับเป็นวาชา10 อีเมลครับเป็นวาชา 50 แล้วก็ address ที่อยู่นะเป็นวาชา 100 พอเราคลิก browse ปั๊บนะครับ เจอข้อมูลตัวอย่างนะผมสร้างให้3 row หรือว่า 3 ข้อมูลนะครับผมอาทีนี้ครับมาเข้าสู่เวิร์กช็อปของเราเวิร์กช็อปแรกครับ เรียกดูทุกคอลัมน์นะครับ ถ้าเราคลิก browse ปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ มันโชว์ทุกคอลัมน์แล้ว มัน generate code ให้เราเรียบร้อยแล้ว select star from แล้วก็ตาราง แต่ถ้าเราอยากจะพิมพ์เอานะครับ เราอยากจะพิมพ์เอานะครับให้เราคลิกที่ชื่อ database ทางด้านซ้าย และไปที่เมนู SQL เห็นไหมครับ ก็จะมี run SQL query หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้ หน้าต่างขาวๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะทีนี้ครับเราจะลองเรียกข้อมูลทุกคอลัมน์มาแสดงโดยที่พิมพ์โค้ดเข้าไปนะครับผมอ่ะเริ่มจากคำว่า select ครับเห็นไหมครับ พิมพ์แค่ตัว S อ่ะมี select มาให้ เราสามารถ enter ได้เลยครับ select แล้วก็ star หรือว่าดอกจันนะครับ แล้วก็ต่อไปครับพิมพ์ชื่อตารางครับพิมพ์ from ก่อนครับfrom นะครับ fr เห็นไหมครับ ขึ้นให้เลยครับ แล้วก็กด enter ครับfrom แล้วก็ต่อไปด้วยชื่อตารางที่เราจะเรียกข้อมูลมาแสดงนะครับ ตารางของเราคือ tbl_employee ครับ เราก็พิมพ์ครับ tbl เห็นไหมครับ ขึ้นมาให้เลยครับ ไม่ต้องมาพิมพ์เองทุกตัว จากนั้นกด enter ได้เลยนะครับ และคลิก go ครับ ทางล่างขวา go ครับ อยู่นี่ครับอยู่แอบๆนิดนึงนะครับคลิกครับเห็นไหมครับ ข้อมูลมาแล้วนะครับ select star from แล้วก็ต่อด้วยชื่อตาราง นี่คือโค้ดที่ได้ออกมานะครับ นี่คือโค้ดที่ได้ออกมา select star from แล้วก็ต่อด้วยชื่อ table หรือว่าชื่อตารางนะครับผมอ่ะง่ายๆแบบนี้นะครับเวิร์กช็อปนี้ไม่มีอะไรยากอ่ะอีกอันหนึ่งครับ เรียกดูแค่บางคอลัมน์นะครับ เรียกดูแค่บางคอลัมน์เรามีทั้งหมดอยู่ 7 คอลัมน์ แต่เราต้องการแค่ 3 คอลัมน์มาแสดงสมมุตินะครับอ่ะมีคำนำหน้าชื่อ ชื่อแล้วก็นามสกุล เราต้องการแค่ 3 คอลัมน์มาแสดงทำได้ยังไงนะครับอ่ะโอเคครับ เราไปที่ SQL เหมือนเดิมครับอ่ะพอไปที่ SQL ปั๊บนะครับ ลบข้างในออกให้หมดเลย เราจะพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับอ่ะต้องการ 3 คอลัมน์นะครับ มี first name name แล้วก็ last name อันดับแรกครับพิมพ์ select ก่อนเห็นไหมครับ enter select แล้วก็ต่อด้วย from ไปก่อนครับ แล้วก็ชื่อตารางก่อนครับนี่ครับ และผมจะ enter ให้ดูแบบนี้ครับ เพื่อให้มันดูง่ายๆครับ นะ แบบนี้ก่อนขอซูมให้ดูเหตุผลที่ต้องเรียกชื่อตารางก่อนเพราะว่าในกรณีที่เรามีตารางมากกว่า 1 ตารางนะครับ มันจะถ้าเราไปพิมพ์ชื่อคอลัมน์ก่อนมันจะไม่รู้ว่ามันมาจากตารางไหนนะครับ อันนี้ประสบการณ์จริงเลยนะ ให้เราพิมพ์ select แล้วก็ from ตารางก่อน แล้วเราค่อยมาพิมพ์ชื่อคอลัมน์ที่เราต้องการเรียกดูภายหลังนะครับผมอ่ะเคสนี้ครับ บอกว่าต้องการ 3 คอลัมน์นะ first name name แล้วก็ last name ครับอ่ะพิมพ์คอลัมน์แรกก่อนเลยครับ first name ครับ เห็นไหมครับ พิมพ์ตัว F ขึ้นให้เลย enter ครับ และต่อด้วยคอลัมน์ที่ 2 ก็คือ name ครับ เราต้องมีคอมมาคั่น คอมมานะครับ คอมมาคั่นวรรคนิดนึง แล้วก็ name เห็นไหมครับ แล้วก็คอมมาคั่นครับ คอลัมน์สุดท้ายครับ last name เห็นไหมครับ แต่ละคอลัมน์นะครับต้องมีคอมมาคั่น แต่ตัวสุดท้ายไม่ต้องมีนะครับ แต่ตัวสุดท้ายไม่ต้องมี แล้วก็ from ด้วยชื่อตารางที่เราต้องการเรียกข้อมูลมาแสดง อย่างเคสนี้คือเราต้องการเรียกข้อมูลแค่ 3 คอลัมน์จากตาราง tb_employee มาแสดงนะครับผมซ้อมไว้ครับ ได้ใช้แน่นอนของพวกนี้ครับ บางทีบางตารางมันมีอยู่ 50 คอลัมน์แต่เราต้องการเรียกมาแสดงแค่ 2-3 คอลัมน์ เราก็ใช้วิธีนี้ครับ มันจะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเครื่องนะครับ จะได้ไม่เปลืองทรัพยากรเครื่องนะครับ ถ้าเราไปเรียกมาทั้งหมด 50 คอลัมน์ แต่เราหยิบใช้เอง แต่เราหยิบใช้จริงแค่ 3 คอลัมน์นะครับ มันก็จะทำให้เซิร์ฟเวอร์หรือว่าคอมพิวเตอร์เราทำงานหนักนะครับ เพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้ครับ จะใช้คอลัมน์ไหนเรียกมาแค่นั้น ไม่ต้องใช้ select star from เสมอไปนะครับอ่ะคลิก go ครับเห็นไหมครับ มันก็จะมาแค่ 3 คอลัมน์ตามที่เราต้องการนะครับ มาแค่ 3 คอลัมน์ตามที่เราต้องการอ่ะนี่ครับ มี first name name แล้วก็ last name นะครับ ส่วนโค้ดที่ได้ออกมาครับ นี่ไงครับ Select แล้วก็ต่อด้วยชื่อคอลัมน์แรก first name คอลัมน์ที่ 2 name แล้วก็คอลัมน์ที่ 3 last name นะครับ แต่ละคอลัมน์มีคอมมาคั่นเห็นไหมครับ สุดท้ายไม่ต้องมีนะครับ ตัวสุดท้ายไม่ต้องมี แต่ถ้ามีเกิดอะไรขึ้นอ่ะพาทำให้ดูนะ พาทำให้ดูนะครับส่วนใหญ่ชอบลืมกันนะครับ เราสามารถคลิก edit inline ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อแก้ไขโค้ดเดิม คลิก edit inline เห็นไหมครับ สมมุติว่าเราไปใส่คอมมาต่อจากอันสุดท้ายนะครับ ต่อจากอันสุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคลิก go ครับปั๊บเห็นไหมครับ มันบอกว่า error นะบอกว่า error แล้วก็บอกว่าให้เช็คนะครับ อยู่ใกล้อะไรมันบอกหมดเลยเนี่ย อยู่ใกล้ฟอร์มนะครับ นี่ครับ write syntax to use near form เห็นไหมครับ เราก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะข้างๆฟอร์มมันเรามีการพิมพ์อะไรผิดไหมนะครับอันนี้ก็คลิกไปนะเห็นไหมครับ ถ้าผิดมันจะขึ้นตัวสีแดงแบบนี้เลย นะครับ an expression was expect near from เห็นไหมครับ แค่เอาเมาส์มาชี้มันก็บอกแล้วว่าเราผิดตรงไหนนะครับผมลบคอมมาออก go เห็นไหมครับ ใช้งานได้ปกติ และถ้าอีกเคสหนึ่งเราพิมพ์ชื่อคอลัมน์ผิดจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเช่น last name เราลืมตัว e last name เราลืมตัว e นะครับ ความเป็นจริงมันมีนะ สมมติว่าเราพิมพ์ผิดแล้วเรา go ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ครับ มันบอกว่า unknown นะครับ column last name in field list พูดง่ายคือมันไม่รู้จักคอลัมน์นี้นั่นเองนะครับแล้วก็คลิกนี้ไป เห็นไหมครับ มันบอกว่ามันไม่รู้จัก เป็นเพราะว่าเราพิมพ์ผิดนะครับ ใส่ e เหมือนเดิมครับ ให้ชื่อคอลัมน์ถูกต้อง คลิก go ครับ เรียบร้อยครับ มาแล้วนะครับผมโอเคครับ ฝึกไว้ครับ เวิร์กช็อปง่ายๆครับ select ข้อมูลออกมาดูหรือว่าการเรียกข้อมูลมาดูแบบทุกคอลัมน์นะครับ ถ้าใช้ทุกคอลัมน์เรียกดูทุกคอลัมน์ก็คือใช้ select star from แต่ถ้าเรียกดูแค่บางคอลัมน์ก็ใช้ select แล้วก็ต่อโดยชื่อคอลัมน์แล้วก็ from นะครับผมฝึกไว้ครับ ได้ใช้แน่นอนคำสั่งนี้นะครับผมในคลิปต่อไปก็จะเป็น sql select distinct มันคืออะไรครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ